ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ช่องโดนปิดการแจ้งเตือนอย่างหนักนะทุกคนนะใครที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่กด subscribe แล้วทุกคนนะฝาก unsub และกด subscribe ใหม่ให้ผมอีกรอบนึงนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนและการ live stream ของช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมกดยังพวกเองอ่ะเออกดยังฝากกดด้วยนะเฮ้ยไปดูกันเลยไป
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช
วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยสามสิบหก นะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี เก่าของช่อง EasyGaming นะทุกคนนะ เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะ เป็น ไอ ดี เก่าของน้องพุทธของเรานะผม EasyGaming นะนี่ Easy ก็เล่นอยู่นะผม อยู่ top สามของเซิร์ฟนี้นะทุกคนนะ ซึ่งรหัสนี้นะครับผม ผมจะขายในเว็บเต๋าเชนะครับผม ขึ้นเว็บไป สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี เอส Shop ของผมได้เลยครับผม ใครไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผม และกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมต้องบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกลกับสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้ก็คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไป ก็ประมาณนี้ครับผมฝากเว็บเต๋าเชด้วยนะทุกคนนะ ใครจะเข้าก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนจะไปไปไปดูไอดีกัน ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะผมว่าก่อน ไอ ดี นี้ผมจะขายราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อน อืม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าไม่ออกหรืออะไรลงกล่องสุ่มแน่นอนนะผม
それと俺はボホイではなく
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมนะ
メタルナイト。
นี่ครับผมประกอบด้วยเมทัลไนท์ทุกคนนะ
それと俺はボホイではなく
ไอดีสายฟรีมีเมทัลไนท์เว้ย
メタルナイト。
ตึงๆ โกลีบาร์ครับผมแบบโคตรตึงโคตรอันตรายครับผมแล้วนี่ทุกคนทัตซึมากี้ร่างสองครับผม
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แล้วก็โซนิกก็ห้าดาวไป ที่เรียบร้อยเลยทุกคนนะโซนิกห้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็เนี้ยผม
見逃してやってもよかったんだがな。うん、
พิกก๊อตนะทุกคนนะ
うま
แล้วก็มีทั่วไปครับผมดูตัวนะ มีทั่วไปนะทุกคนแต่คือประเด็นน่ะ คือแค่สองตัวนี้ก็โหดนะทุกคนนะแต่ยังไม่จบทุกคนดูนี่ ดูตั๋วดำครับผม ตั๋วดำหนึ่งร้อยสิบห้าใบ เวอร์ไปไหม ตั๋วดำหนึ่งร้อยสิบห้าใบทุกคนคือน่าจะได้พี่ดำแน่นอนนะครับผม พี่ดำดาร์กชายเดือนหน้าเจอกันแน่นอนนะครับผมและนี่ครับผม ตัวอาวุธหกสิบเจ็ดใบ น่าจะจัดพี่ดำพร้อมอาวุธได้เลยครับผม ผมบอกในไอดีนี้นะ คือแบบเต็มคาราเบลนะคนนะ แล้วดูดองนี่ครับผม ดองตั๋ว supply ครับผมวัสดุวิจัยสองร้อยสิบเอ็ดใบครับผม แล้วก็ตั๋วบัตรอัพดาวสี่สิบเก้าใบนะ คือแบบโคตรตึงโคตรอันตรายนะ นี่ โคตรตึงโคตรอันตรายนะทุกคนผมบอกเลยนะเออแบบตึงจริงๆนะและใครสนใจขาย ไอ ดี ให้ผมนะผมบอกว่าผมรับซื้อ ไอ ดี One Punch Man The Strongest นะผมทุกเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่ไม่ทุกเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าเอาแค่ตอนนี้เอาแค่เซิร์ฟไทยกันนะผมว่ายังไม่อยากไปเซิร์ฟนอกนะผมเอาแค่เซิร์ฟไทยกันนะราคาแบบว่าโคตรร้อนโคตรไฟไหม้แบบขอไปต่อได้ทุกคนนะทักมาที่ Facebook ผมเลยปึ้งเออใครมี ไอ ดี ก็สามารถส่งมาให้ดูนะผมขอแบบราคาแบบไฟไหม้นะแบบราคาพี่ไปต่อได้น้องชายเออแล้วก็รับฝากขายผมตอนนี้ยังไม่คิดค่าฝากนะทุกคนนะรับฝากขายผมยังไม่คิดค่าฝากนะครับผมตอนนี้นะแต่อนาคตคิดแน่นอนนะครับผมอืมแต่คิดถูก <laughs> ตอนนี้ยังไม่คิดครับผมแต่อนาคตคิดแน่นอนนะอืมซึ่งเซิร์ฟเวอร์ห้าสามหกก็น่าจะอยู่โซนเดียวกับพวกเซิร์ฟเวอร์สี่ สี่ร้อยกว่าป่ะไอ้ห้าร้อยห้าสี่ศูนย์ป่ะผมด้วยไม่ใช่นะไม่เจอผมนะไม่เจอผมในเซิร์ฟเวอร์ห้าสี่ศูนย์นะทุกคนผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้คือของดองแบบเยอะมากๆนะแบบเยอะจัดๆนะทุกคนแล้วก็อยู่เซิร์ฟเดียวกับ Easy นะครับผมใครอยากมาเล่นกับ Easy ก็สามารถซื้อกันได้นะทุกคนนะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมไปสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะโคตรถูกนะผมบอกเลยว่าโคตรถูกนะเออแป๊บนึงนะไอ้รับของรับไปหมดแล้วผมบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะไปดูที่ rune ไปดูที่ rune ทุกผม rune ก็เกือบ rune ครบเกือบหมดแล้วนะขาดแค่สอง rune นะผมขาดแค่สอง rune แล้วก็กลยุทธ์ครับผมกลยุทธ์นี่ผมใส่ไปโอ้โหสวยๆทุกคนดูกันไปนี่คือใส่เอาพลังนะผมนี่สวยจะจัดคนสวยจะจัด
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไซตามะของรับก่อน ประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้นะ ไอ ดี นี้นะผมจะไปอยู่ในเว็บเต๋าเชหลังจากคลิปนี้ลงนะคลิปนี้ลงปุ๊บไปเข้าเว็บผมเลยนะมีแน่นอนนะครับผมมีแน่นอนนะและใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะครับผมจำกัดหนึ่งโค้ดต่อหนึ่งบัญชีนะผมเอาโค้ดไปเป็นส่วนลดได้นะน้องๆนะเอาไปเป็นส่วนลดก่อนซื้อก็ได้นะผมประมาณนี้นะคนนะเออไม่มีแล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกด
ไลค์
กด
ซับสไครบ์
ให้ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกคนนะแล้วก็ทะยานสู่สามพันซับไปด้วยกันนะผมไปละจู้